กระวาน กระวาน นี่ ออกดอกแล้วปลูกเอาไว้ ปลูกเอาไว้ นี่ครับ นี่ครับใครไม่เคยเห็น ดอกกระวาน นี่อันนี้ก็จะเยอะหน่อย ของ ขึ้นชื่อ กระวาน นี่นะครับ ก็จะออกดอกประมาณนี้แหละหน้านี้แหละครับเดือนนี้แหละ หน้าแล้ง หน้าร้อน เดือนเมษาพฤษภานี่แหละครับ ต้นก็จะสูง เนี่ยท่วมหัว ลองไป search กันดูนะครับ กระวาน กอไก่สระอะเอ้ยกอไก่ รอเรือสระอะ วอแหวนสระอานอนหนูกระวาน สรรพคุณประโยชน์ใช้สอยทำเป็นอาหารได้นะครับทำเป็นยาได้ ลองไปหา search ดูนะครับ ลองไปหา search ดูใบก็จะลักษณะอย่างนี้ครับนี่ อันนี้ก็ ปลูกไว้ก็ชอบอากาศร่มรื่นเย็นๆชื้นๆอย่างนี้แหละครับ โอ้ถ้าเกิดบนเขานู่นนะ เนี่ยบนเขานี่แหละครับโอ้ต้นจะ อวบใหญ่อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่านี้อีกครับ กระวาน สะกดกอไก่รอเรือ สระอะวอแหวน สระอานอหนูกระวาน ลองไป search ดูนะครับสรรพคุณ วิธีใช้วิธี ประโยชน์ใช้สอยมีประโยชน์เยอะเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผม สวัสดี ครับ บางคนก็อย่าไป ต้ม ผัดแกงทอด ลวกจิ้ม หรือกินสดๆก็ได้นะครับเป็นยา ความอร่อย ลองไป search หากันดูครับกระวานสะกดกอไก่รอเรือสระอะวอแหวนสระอานอนหนู ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชมสวัสดีครับ